ค่ะ ตอนนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำให้มันมีเสียงกลับมาเหมือนเดิมสำหรับคนที่เปิดคอมมาแล้วก็เสียงมันหายหรือเสียงมันไม่มีนะคะ ก็คือคุณอาจจะเผลอไปกดโดนอะไรสักอย่างมันก็เลยปิดเอาไว้ก็ได้ ก็ให้คุณมาที่ Control Panel ค่ะ แล้วก็มาที่ Hardware and Sound นะ แล้วก็เลือกที่ Sound เสร็จแล้วมันจะมีขึ้นมา ให้คุณมาดูที่อันแรก ตรงลำโพงนี้ มันอาจจะเป็นคำแบบนี้ที่ขึ้นไว้ว่า disable เนี่ยค่ะ ก็ให้คุณไปเลือกกดใหม่ที่มันมีตัว E ใหญ่ขึ้นต้น แล้วก็กดโอเคไป แล้วจากนั้นลองเปิดคลิปวิดีโอดู ถ้าเกิดมันมีเสียงก็แสดงว่ามันไปปิดไว้นั่นแหละ ถ้ามันไม่มีอีกเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้าน driver มันอาจจะหายก็ได้ค่ะ ฉะนั้นก็ให้คุณไปโหลด driver นี่มาใหม่ ก็พิมพ์เข้าไปในเน็ตอะว่าดาวน์โหลด driver เสียงตามนี้เลยนะ แล้วก็มาเลือก driver ลำนี้ แล้วก็ดาวน์โหลด จะเห็นว่ามันมีหลายเว็บให้โหลดนะโหลดจากเว็บไหนก็ได้เลย ก็โหลดแต่ว่าเลือกโหลดด้วยว่ามันจะมี 32 บิต 64 บิต ก็เลือกโหลดเอานะ พอโหลดเสร็จแล้วปุ๊บก็ติดตั้งแล้วก็รีเซ็ตเครื่องสักหนึ่งที แล้วเสียงมันก็จะมาแล้วค่ะ แต่สำหรับใครที่ทำทั้งสองวิธีนี้แล้วมันก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ของคุณแนะนำให้ไปซ่อมร้านเอานะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ